ครั้งนี้ก็จะขอแนะนำหลักสูตรทักษะพื้นฐานของการเป็น Facilitator นะครับ ซึ่งหน้าที่ของ Facilitator เนี่ยก็คือการเอื้ออำนวยให้กลุ่มคนได้พูดคุยกัน เข้าอกเข้าใจกัน เข้าใจตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญก็คือบรรลุเป้าหมายของกลุ่มนะครับ ในหลักสูตรนี้เนี่ยจะเน้นไปที่การฝึกทักษะของฟาทักษะสำคัญสำคัญนะครับ ซึ่งประกอบด้วยทักษะการฟัง ทักษะการจับประเด็น การสำรวจวิธีคิด รวมถึงสุดท้ายก็คือทักษะการตั้งคำถามนะครับ ทักษะการฟังเราก็จะเรียนรู้เรื่องการฟัง สาม แบบนะครับ ไม่ว่าเป็นมีการฟังเพื่อตัวเอง การฟังเพื่อผู้อื่น แล้วก็การฟังเพื่อกลุ่มนะครับ ในทักษะการฟังเนี่ยเราก็จะได้ฝึกการฟังทั้ง สาม แบบ คือการฟังเพื่อตัวเอง การฟังเพื่อผู้อื่น แล้วก็การฟังเพื่อกลุ่มนะครับผมทักษะที่สองนะครับคือทักษะการฝึกจับประเด็นนะครับ เราจะได้เรียนรู้การจับประเด็นนะครับ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนพูดในวงขึ้นมาเนี่ยเราจะสามารถจับประเด็นได้ยังไงบ้างนะครับ มีวิธีการจับประเด็นสำคัญยังไงนะครับทำยังไงให้สิ่งที่เขาพูดเนี่ยตรงประเด็นแล้วก็ยังอยู่ในประเด็นนะครับผมรวมถึงการที่เราจะช่วยให้เราไม่หลุดออกจากประเด็นด้วยนะครับ อันนี้เป็นทักษะที่ค่อนข้างสำคัญของ Facilitator นะครับผมส่วนเรื่องวิธีคิดนะครับ วิธีคิดเนี่ยจะเป็นพื้นฐานของ Facilitator อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเราจะได้มองเห็นว่าวิธีคิดที่สำคัญสำคัญเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เช่นวิธีคิดแบบเหตุและผล หรือว่าวิธีคิดแบบข้อดีข้อเสียทางออกจากข้อเสีย หรือวิธีคิดแบบอริยสัจสี่ก็ได้นะครับ การมองหาสาเหตุ แล้วก็การมองหาทางออกก็นี้ก็เป็นวิธีคิดนะครับ เราจะมาสำรวจวิธีคิดต่างๆนะครับ ที่เราจะใช้ในการจัดกระบวนการนะครับ ว่ามันมีวิธีคิดแบบไหนบ้าง วิธีคิดแบบไหนเหมาะกับวัตถุประสงค์แบบไหนนะครับ สุดท้ายนะครับผมทักษะการตั้งคำถามนะครับ ฟานจะคู่กับการตั้งคำถามอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นทักษะการตั้งคำถามเป็นทักษะที่ค่อนข้างสำคัญของ Facilitator นะครับผมเราจะเรียนรู้เรื่องคำถามปลายเปิด ฝึกการใช้คำถามที่คมชัด คำถามที่มีวัตถุประสงค์นะครับผม หรือว่าคำถามที่พากลุ่มไปข้างหน้านะครับ คำถามหลากหลายแบบจะได้รับการฝึกใน session นี้นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยโดยรวมเราจะได้มีการลอง facilitate กลุ่มเล็กๆนะครับ การจัดกระบวนการกลุ่มเล็กๆสำหรับเพื่อนในวงสำหรับคนที่ร่วมเรียนรู้ใน session ดูนะครับผมว่าเราได้เรียนรู้ทักษะมาทั้งหมดแล้วเนี่ยพอเราได้ลอง facilitate แล้วเนี่ยเราเกิดแง่คิดอะไรบ้าง สิ่งที่เราอยากจะนำไปพัฒนาต่อยอดคืออะไรนะครับ รวมถึง being ที่เราคิดว่า facilitator น่าจะต้องมีคืออะไรนะครับผมเราจะได้เรียนรู้กันทั้งหมดใน session นี้ครับ